คือเพื่อนของฉันชอบผู้หญิงใส่เสื้อขาวกางเกงสีขาว รองเท้าสีน้ำตาล แต่เขาไม่กล้าจีบอะต้องทำยังไงอะครับ
คุณหมายถึงผู้หญิงที่กำลังนั่งเล่นมือถืออยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนคุณไม่กล้าจีบผู้หญิงที่เขาชอบ อาจจะลองให้เขาเริ่มต้นด้วยการเข้าไปทักทายหรือพูดคุยเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับ
แต่ว่าเพื่อนของฉันเนี่ยเขาเป็นคนขี้อายเนี่ยตอนนี้เขาแอบอยู่อะเขาไม่กล้าเข้ามาจีบเองอะต้องทำยังไง
เข้าใจแล้วครับ ถ้าเพื่อนขี้อายจริงๆเนี่ยอาจจะต้องหาวิธีช่วยเขามั่นใจมากขึ้นครับ เช่น อาจจะให้ลองซ้อมพูดคุยกันก่อน หรืออาจจะไปเป็นเพื่อนเวลาเขาเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น เพื่อให้เขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะครับ พอเริ่มคุ้นเคยกันแล้วก็ค่อยๆเปิดโอกาสให้เขาได้คุยกันเองมากขึ้นเลยครับ
มีวิธีอื่นอีกไหมที่ทำให้จีบติดอะ
การให้เพื่อนคุณเป็นคนเข้าหาเองจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ เป็นการแสดงถึงความจริงใจและความมั่นใจนะ
แต่พี่ผู้หญิงเขาเขาดูอ๋อเขาเขายิ้มแล้วครับ
ครับ ผมเห็นเธอยิ้มครับ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับเนี่ย หมายความว่าเธออาจจะเปิดใจที่จะพูดคุยนะ ตอนนี้เพื่อนคุณพร้อมที่จะเข้าไปทักทายหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพี่มาคนเดียวเหรอครับ
เมื่อกี้คุยกับใครอยู่อะ
อ๋อเมื่อกี้คุยกับ GalaxyAI พี่พี่ครับ เพื่อนผมที่บอกชอบคนนี้เลยครับเขาชอบพี่เมื่อกี้คนนี้เดี๋ยวไปห้องน้ำอ่ะ
A few moments later.
คุยต่อเลยไม่กลัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้เพื่อนหน่อยนะไอ้บาสมันอยากรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเข้าด้วยไหมครับ
ไหนมีสองคนนะ
เพราะว่าใช้ฟิวเจอร์ลบสิ่งที่ไม่ต้องการออก
ก็คือผมต้องการแค่นี้
อ๋อพอดีเลย
พอดีเลย
จะไปกินข้าวใช่ไหม